ครับ อ่าโอเค อย่างตัวนี้ที่ผมจะทำให้ดูนะครับ อันนี้ นะ มันชื่อโปรแกรม Photoscape ครับ เป็นของฟรีนะครับ อย่างผมเลือกคำว่าจัดหน้าอย่างที่ดูนะ พอเลือกปั๊บนี่จะมีให้เลือกครับว่าพี่ต้องการจัดหน้าแบบไหน นะครับ ตรงเนี้ย ผมสามารถเลือกจะเอารูปแนวนอนหนึ่งแล้วก็แนวตั้งข้างล่างสามหรือจะเป็นสองคูณสาม ห้าคูณห้าเห็นไหมครับนึกเปลี่ยนไปแล้วผมก็เอารูปผมจะเอาเลือกรูปนะครับ ผมเลือกรูปของผมเนี่ย ผมมาเปิดรูปขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมแชร์หน้าจอใหม่นะครับ ผมแชร์เป็น Windows จะได้เห็นเห็นทั้งคอมพิวเตอร์เลยเนาะ อ่าอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ <coughs> นี่นะครับ ผมสามารถเลือกรูปเดี๋ยวผมลองเลือกรูปที่ผม <coughs> เพิ่งถ่ายกิจกรรมมาแล้วกันอ่าอย่างนี้นะครับ รูปรูปอาหารเนาะ อย่างเงี้ยครับ ผมก็แค่ลาก เดี๋ยวผมปิดนี่ก่อน นะครับ ผมลากรูปนะครับ มาใส่ได้เลยดูนะครับ ลากปุ๊บข้ามมาก็ใส่เลย ใส่ปั๊บอาหารก็จะมาเห็นไหมครับ หรือว่าลากปุ๊บมาใส่นะครับ ก็จะมาแล้ว แล้วก็สุดท้ายผมจะได้รูปแบบนี้เลยครับ ได้รูปอาหารมาจัดเรียบร้อยเลย เสร็จเรียบร้อยเลยครับ ก็จะเป็นแบบสามสี่รูปมาเรียงกันก็ได้ หรือที่จะตัดต่อเองได้หมดเลยครับ อย่างเงี้ย ผมก็สามารถเอารูปอาหารมาใส่ตรงนี้ได้อย่างเงี้ยครับคุณนะ
อ๋อไม่น่าเห็นที่ Facebook เขาทำยังว่าเขาทำได้ยังไงทำไมเรียงออกมาได้ขนาดนี้
ถ้าถ้า Facebook เดี๋ยวนะครับ ถ้า Facebook Facebook จะมี layout ให้ครับ มีประมาณ สามสี่ layout ให้เลือก แต่ถ้าจะเอาแปลกๆแบบเนี้ยครับ จะมีโปรแกรมช่วยทำ หรือ Canva ที่ผมเคยสอนก็สามารถทำได้เหมือนกัน แล้วมันจะออกมาสวยๆแบบนี้ครับ
อาจารย์อาจารย์เคยสอนแต่ไม่เคยเรียนกับอาจารย์อาจารย์
ได้เดี๋ยวไว้สอนใหม่ได้ครับแต่ไม่ไม่ไม่ตอนตอนตอนที่เคยสอนตอนนั้นตอนปีใหม่ช่วงปีใหม่ที่เอา
อาจารย์รีพีทอีกทีได้นะคะ
Canva มาทำการ์ดทำอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีลูกเล่นที่จะทำพวกนี้ครับ
อ่าขอบคุณค่ะ
ต่อตรงนี้ได้เหมือนกันครับ อืม
อันนี้เรียก
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
โปรแกรมอะไรนะคะ
ตัวตัวนี้ชื่อ Photoscape ใช้ทำบนคอมพิวเตอร์ครับ แต่ถ้าบนมือถือใช้ Canva ก็ได้นะครับ
เหรอเอ็มใช้ ก็เอ็มใช้อยู่เป็นเอ่อ Photogrid
Photo Grid น่าจะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมไหมป้า แล้วก็คือจริงๆเนี่ย ถ้าถ้าจะเป็นโปรแกรมตัดต่อรูปอะไรหลายอย่างเนี่ย มันต้องใช้ Photoshop ถึงจะดี คือ Photoshop เนี่ยใช้ในการตัดแต่งรูป นะครับ เป็นแบบมืออาชีพเลยครับ เช่น สมมุติเราเอากระป๋องเปล่ามา เราเอาโลโก้เรามา เราต้องการให้โลโก้มันเป็น wrap อยู่ที่กระป๋องให้มันโค้งๆมันลอยกระป๋องกระป๋องพอดีอย่างเงี้ยครับ หรือว่าเอาโลโก้โปสเตอร์เรามาแล้วเอาบันไดมา
อ๋อ
แล้วเราก็มาดีไซน์ว่าถ้าเกิดว่าเราเอาสติ๊กเกอร์นี้ไปติดตรงบันไดเหมือนทางขึ้น บี ที เอส อะครับที่เป็นบันไดแล้วก็มองจากข้างล่างขึ้นไปจะเห็นเป็นโลโก้เราพอดีอย่างเงี้ยครับ จะติดยังไงทำยังไงถึงจะสวยอย่างเงี้ย
อ๋อ
ต้องใช้โปรแกรมชื่อ Photoshop ทำแต่ว่ามันต้องซื้อนะครับต้องเสียเงินซื้อมา ก็มีบางโปรแกรมที่เขา ปรับรูปแบบเป็นโปรแกรมฟรีบนอินเทอร์เน็ตให้เราใช้ได้ ชื่อว่า Photopea ถ้าคนที่เล่น Photoshop เป็นก็จะเข้าไปเล่นได้ครับ ปรับตัดต่อตัดแต่งรูปหรือว่าที่อาทิตย์ก่อนเราพูดถึงเรื่องของ พี ดี พี เอ ใช่ไหมครับ กฎหมายข้อมูลส่วนตัวเนี่ยส่วนบุคคลว่าเรามีคนอื่นอยู่ในรูป ลบทิ้งได้ไหมอย่างเงี้ยครับไอโปรแกรม Photoshop ก็สามารถลบได้ เอาวัสดุออกได้เช่นเราถ่ายรูปมามีสายไฟบัง มีรถวิ่งผ่านมีอะไรผ่านอย่างเงี้ย ถ้ามันไม่เยอะมากเกินไป Photoshop เอาออกให้เราได้ครับ หรือว่าถ่ายรูปมา สามสี่ คนต้องการเพื่อนอีกสองคนซึ่งไม่ได้ไปด้วยกันแต่เอามาใส่ในรูปด้วยกันทำได้ไหม Photoshop เนรมิตได้แวบกลายเป็นรูปถ่ายห้าคนรูปหมู่ทั้งที่อีกสองคนไม่ได้อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยครับ เล่นได้เยอะมากก็คือเป็นโปรแกรมที่เขาทำทำโปรแกรมตัดต่อรูปทางเป็นมืออาชีพเลยนะครับซึ่งแต่ก่อนที่ผมเคยอันนี้ผมเคยทำเพราะผมเรียนด้านกราฟิกมาเนี่ย เช่นเช่นลูกค้ามา
สี่ทับหนึ่งกับค่าไฟโอนมาแล้ว
นะครับเล่นลูกลูกค้ามาเนี่ยนะครับแล้วก็มาถึงปั๊บเนี่ยนะครับ
สองเหลือสองอันแต่ว่า ป้าเนี่ยคุณปานีตกับห้องหกยังไม่เห็นเลยอ่ะเหลือสองห้อง
ครับอย่างอย่างลูกค้าลูกค้ามาเนี่ยเขาบอกเขาถ่ายรูปมาใช่ไหมครับแล้วก็ขอบตาดำ หรือว่าตรงหน้าผากมีสิวตรงข้างๆมีสิวอะไรอย่างเงี้ยแล้วหน้าเขาจะจะพอแต่งเอาเมคอัพแต่งแล้วเครื่องสำอางแต่งปั๊บมันไม่สวย ลบสิวให้ได้ไหมอย่างเงี้ยครับหรือว่ามีรอยแผลเป็นหรือว่ามีรอยแผลอยู่แล้วมันยังไม่หายนะครับ บนผิวเนี่ยสามารถลบได้ Photoshop ลบได้หมดเลยหรือว่าอนันดาอย่างเงี้ยมีไฝสมมติว่าไม่มีไฝมีขี้แมงวันตกกะอยู่บนหน้าแล้วจะลบให้หน้าเนียนๆใช้ Photoshop ทำได้ที่อันนี้คือโปรแกรมที่เป็นทางการเลยครับเป็นโปรแกรมสำหรับตัดแต่งรูปโดยเฉพาะ
แต่ Photoshop นี่มันยากไม่ใช่เหรอนะอาจารย์มันต้องเออใช่
ยากครับต้องเล่นต้องต้องเข้าไปเรียนรู้มันใช่
มีโปรแกรมอื่นไหมที่แบบเราปรับรูปให้มันแบบลงใน เอ่อขายของหรือว่าอะไรง่ายๆอะที่ไม่ต้องมี
นิดหน่อยพอได้ครับ
อ่าใช่
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่งได้นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
ลงลง Photoscape มันเขียนว่า Photoshop Express แอปแต่งรูป
ก็ได้เหมือนกันแต่นั้นก็จะจะตัวเล็กกว่าหรือว่าอย่างบนมือถือเนี่ยครับผมเคยให้ลองลองเล่นเนี่ยเป็นเป็นโปรแกรมชื่อ
แต่ฟรี
Snapseed ก็พอเล่นได้ครับ
อ๋อค่ะ
อ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผม stop ก่อนเดี๋ยวผมหารูปให้ดูก่อนนะครับ
<coughs>
เดี๋ยวผม search รูปแป๊บหนึ่ง
แอปถ้าเราไปลงไว้อาจารย์ไม่ได้ใช้ประโยชน์อาจารย์มันเปลืองพื้นที่เยอะไหมคะ
แล้วแต่ขนาดแอปครับป้าคือถ้าถ้ามันไม่ ไม่อลังการมากก็โอเคครับแต่บางอันมันแบบโปรแกรมมันเยอะก็จะใหญ่หน่อยครับ เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับเดี๋ยวผมหารูปก่อน เอารูปอะไรดีเดี๋ยวหาก่อนนะ พอดีเพิ่งโอนรูปออกไปครับ ก็เลย
แบบเคยเรียน Photoshop อะค่ะแต่มันยากมากเลยแบบสำหรับเรามันแบบ
มันเทคเทคนิคเยอะมากมันยากครับแล้วมันมันมันรายละเอียดปลีกย่อยเยอะมาก
ใช่ค่ะ ก็เลยบางที ตัดแต่งรูปที่จะเอาไปลงขายของอะไรอย่างเงี้ยมันมันยากมาก
ครับ เออใช่ครับ
ต้องจ้างเขาต้องไปจ้างเขา
ใช่เดี๋ยวนี้มันมีโปรแกรมอื่นๆให้เล่นเยอะครับต้องค่อยๆดูครับเดี๋ยวผมหาตัวอย่างง่ายๆให้ดูก่อนพอดี ผมหาก่อนว่ารูปผมมันมีรูปที่ที่เพิ่งถ่ายมายัง ยังไม่ได้ขออนุญาตเขาครับเลยขอปิดหน้าจอแป๊บหนึ่ง
อ่ะแล้วเราไปเอารูปจาก Pinterest มา มันมาทำการเรียนการสอนนะผิดกฎหมายไหมอาจารย์
ก็ถ้าเป็นรูปที่เขาเขียนว่าฟรีไม่เป็นไรครับป้าเอม
โอ้จะมีสังเกตได้เหรอคะ
อ่าคือคือคืออย่างบางรูปเนี่ยมันมันจะเป็นรูปฟรีบางรูปที่เป็นรูปที่บอกว่าต้องซื้อมาเท่านั้นอย่างเงี้ยถ้าอย่างนั้นจะผิดครับ
นี่ไม่รู้ไม่เคย
แต่ใน Pinterest ไม่มีนะคะอาจารย์ที่ว่าฟรีหรือไม่มันขึ้นมาเลย
อ๋อ
เราก็โหลดมาคือคือไม่คือบอกว่าต้องต้องไปดูคือคือพอเรากดเข้าไปอะครับบางทีข้างขวามันจะบอกว่าเราจะใช้เหมือนกับว่าจะซื้อไหมจะซื้อรูปขนาดเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับแต่ส่วนใหญ่เราเราจะกด save image หรือดาวน์โหลดรูปมาซึ่งมันจะเป็นรูปเล็กๆใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราจะใช้รูปที่เป็นทางการที่แบบว่าจะใช้รูปแบบว่าละเอียดละเอียดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับอันนั้นเขาจะบังคับเสียเงินครับ
ใช่ ใช่ใช่ อืม
ผมให้ดูนะครับอย่างอันนี้นะครับ สมมุตินะอันนี้ผมไปถ่ายที่ท่าเรือมานะครับแล้วก็อันนี้คือโปรแกรมชื่อ Snapseed นะครับมันจะมีคำว่า Tools นะครับ พอกด Tools ปั๊บเนี่ยจะมีเครื่องมือเต็มนะครับจะ crop ก็ได้หมุนก็ได้นะครับหรือว่าจะทำให้มันแบบว่าเหมือนกับมีวินเทจให้มันรูปดูรูปเก่าๆหน่อยคืออย่างเงี้ยถ้าเทคนิคไม่อลังการงานสร้างมากตรงนี้เล่นได้นะครับหรือว่ามันจะมีคำว่า healing brush ตรงนี้ครับเดี๋ยวให้ดูนะ อาจจะไม่เก่งเวอร์แต่ว่าแก้ปัญหาอย่างเงี้ยตัวคำว่า healing นะครับตัวนี้ครับที่เป็นรูปเหมือนโพสอ่าพลาสเตอร์เนี่ยครับพอเลือก healing ปั๊บเนี่ยครับสมมตินะผมลบคนคนที่เป็นคนถ่ายนะครับผมเอามือถูๆเนี่ยอย่างนี้นะครับแล้วพอปล่อยปั๊บ มันหายไปเห็นไหมครับ ผมถอยใหม่นะเห็นไหมครับเห็นเห็นรูปเขาไหมครับแล้วผมพอหายไปเห็นไหมครับอาจจะหายไปแล้วไม่สวยมาก
แล้วแต่ก็ยังมีมีร่องรอยนะอาจารย์ยังมีร่องรอย
มีร่องรอยแต่ว่า
ใช่อะ
ที่
แต่
มันไม่
เห็นอยู่
ถ้าถ้าถ้าเราไม่ซีเรียสไงสมมติถ้าเราไม่ซีเรียสว่าเราเราไม่ไม่ทำเบอร์เบอร์อย่างเงี้ย
เนียน
ใช่ไหมครับอันนี้คือคือวิธีการแรกง่ายสุดคือการ crop แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเอาเอาแต่โป๊ะเรือถ้าถ้าโป๊ะเรือจะง่ายกว่าอย่างเรือเนี่ยครับลองเอาลองใหม่นะผมใช้เรือนะ ผมใช้ healing brush ใช่ไหมครับตรงเรือนะ ตรงผมผมระบายตรงเรือนะครับ อย่างเงี้ย มันเนียนขึ้นแต่ว่าอันนี้ผมผมทำหยาบๆทำเร็วๆเดี๋ยวผมซูมก็ได้เอาใหม่เอาใหม่ ผมลองซูมเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือก healing brush เนี้ยครับแล้วผมค่อยๆค่อยๆทำ นะครับมันดีขึ้น แต่อาจจะมีติดติดบ้างเลยครับเพราะมันมันมันจะเอารูปเอาบริเวณใกล้เคียงมาเป็นเป็นตัวให้มันหายไปอะครับ ถ้า Photoshop มันเนียนกว่านี้ครับแต่ถ้าอย่างเงี้ยก็ยังพอทนอย่างเงี้ยสมมติหายไปเนี่ย เรือหายไปละ อย่างเงี้ยครับแล้วก็แล้วก็เอารูปลงมาใช้แต่ว่ามันจะดูแปลกๆมันดูออกอยู่ คือถ้าเอาแบบง่ายๆอันนี้คือเมื่อกี้เนี่ยมันมันง่ายหลายอย่างคือผมใช้ขนาดแปรงขนาดใหญ่ด้วยนะครับเดี๋ยวดูนะ ครับ มันจะมีขนาดแปรงขนาดใหญ่ขนาดของสีมันจะมีเทคนิคหลายๆอย่างซึ่งซึ่งเป็นวิธีการเล่นต้องค่อยๆไปเล่นครับแต่ว่าง่ายๆคือโปรแกรมพวกนี้ถ้าที่พี่บอกว่าจะตกแต่งอะไรบางอย่างที่ไม่ไม่อลังการงานสร้างมันใช้ Snapseed ได้เดี๋ยวว่าเรามาเล่นกันคลาสอื่นนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้ให้ดูก่อนวันนี้นะครับขออนุญาตแชร์ผ่านเป็น เป็นโปรแกรมจากมือถือนะครับ ว่าที่ป้าเอ็มพูดถึงหรือพี่ๆพูดถึงอยากทำ พี ดี เอฟ ถูกไหมครับ เรื่องแรกที่เราคุยกันนะครับทำ พี ดี เอฟ เอกสารทำยังไงดีนะครับ ก็ต้องเล่าว่าง่ายสุดถ้าไม่ต้องลงโปรแกรมอะไรเพิ่มเลยครับ แนะนำว่า Google Drive โปรแกรมของ Google ที่เราใช้กันนะครับ Google Drive มีฟังก์ชันสำหรับตัวสแกนเอกสารให้เราด้วย แล้วทำเป็น พี ดี เอฟ ให้ เดี๋ยววันนี้ผมทำให้ดูดูนะครับ อันนี้ผมขอทำให้ดูก่อนรอบนึงแล้วเดี๋ยวพี่ๆค่อยลองทำตามเนาะอ่ะงั้นเราเข้าที่ Google Drive ก่อนนะครับ พอเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอบนี้โชว์ก่อนนะครับ รอบนี้โชว์ก่อนครับ ผมเตรียมเอกสารมาก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเปิดไฟกันนะครับอ่า แล้วก็พอเข้า Google Drive ปั๊บนะครับ มันจะมีปุ่ม ที่เป็นรูปบวกตรงนี้นะครับสำหรับเพิ่มเอกสารใหม่เนี่ยครับ ผมกดบวกเลยนะครับ พอกดแล้วเอ้ยผมกดโดนบวกไหมเนี่ย กดบวกเลยนะครับ กดเสร็จมันจะมีคำว่าสแกนให้นะครับ ผมก็เลือกคำว่าสแกนนะครับ พอสแกนปั๊บมันจะกลายเป็นกล้องครับ ผมก็จะเอาเอกสารมาตั้งนะครับ เดี๋ยวผมใส่เอกสารก่อนนะ นี่นะครับ แล้วก็เอากล้องตั้งเลยครับ เล็งกล้องให้เรียบร้อยนะครับ สมมติว่าโอเคแล้วผมก็กดถ่ายรูปครับ ถ่ายปุ๊บ ดูนะครับ พอถ่ายปั๊บนะครับ เรากดที่เครื่องหมายถูกเนาะ ตรงนี้นะครับ พอกดเครื่องหมายถูกปั๊บ อันนี้มันสแกนแค่ครึ่งเดียวเอาใหม่ มัน detect ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันทำไมนะ
อืม
ถ่ายเสร็จก็คือกดเครื่องหมายถูกนะครับ มันสแกนให้ไหมอ่ะ ผมขอเล็กกว่านี้หน่อยแล้วกัน
เออทำไมมัน
มันสแกนไม่เต็ม เพราะมันเห็นไม่ชัดนะครับ
อืม
สมมติแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ พอสแกนปั๊บ ครับ อ่า มันก็จะเป็นเอกสารอย่างนี้ให้นะครับ อันนี้คือถ้าถ้าเรา อันนี้คือผมตั้งตั้งไม่เต็มที่แล้วมันจะสแกนอย่างนี้ให้เสร็จปุ๊บ ถ้าเราจะเพิ่มหน้า เรากดตรงนี้ได้ไหมครับ ตรงเครื่องหมายบวกที่มุมซ้ายตรงนี้ มันจะเพิ่มจำนวนหน้าได้เช่นเช่นเป็นหน้าหนึ่งหน้าสองเดี๋ยวผมขอลองสแกนใหม่ดู อ่าลองใหม่ เอกสารน่าจะไม่ work ขอเอกสารใหม่นิดนึงนะครับแป๊บนึง อ่าลองนี้ได้ครับ อ่าลองแบบนี้นะครับ ผมมีลมเป่าด้วยเดี๋ยวลองไป อันนี้นะครับ เอกสารต่อยุทธศาสตร์กิจชุมชนนะครับ ผมก็สแกนปุ๊บ นะครับ แล้วกดถัดไป เอ๊ะทำไมมันเป็นแค่นี้ล่ะ เดี๋ยวผมแก้ก่อนนะครับ ผมอาจจะเผลอ crop ไปตอนแรก นี่นะครับ พอเรากด crop มันจะสามารถปรับได้ว่าให้เอกสารแค่ไหนครับ ดูนะ พอถอยออกมานะครับปึ๊บ ผมยัง crop ไม่ตรงเลยเดี๋ยวกันทำไม สมมตินะครับ ประมาณนี้ผมทำเร็วๆเนาะ ก็จะได้มาหนึ่งหน้าเห็นไหมครับ นี่คือหน้าแรกละ ถ้าเราจะเอาหน้าสองนะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายบวกตรงนี้ครับ เดี๋ยวให้ลองทำกันนะครับ กดเครื่องหมายบวกปั๊บ มันก็จะกลายเป็นกล้องใหม่ครับ ให้เราสแกนหน้าสองสมมติหน้าสองผมเป็นด้านหลังของอันนี้นะครับ ผมก็จะสแกนใหม่
อาจารย์ให้แล้ว Google Drive นี่อยู่ที่ไหน
สำหรับทุกคนที่มีโปรแกรม Gmail อะครับ เราจะสามารถ
อ๋อต้องมี Gmail
เราจะถ้ามี Gmail อยู่ เราจะสามารถใช้
อ๋อ
Google Drive ได้ ซึ่งเป็นโปรแกรมฟรีด้วย
อ๋อ
แล้วก็เป็นที่ในการเก็บข้อมูลด้วยนะครับ อย่างเงี้ยผมก็ต้องกดที่ปุ่ม crop นะครับ เพื่อขยายพื้นที่ใหม่ว่าเราจะเอาพื้นที่แค่ไหน ผมอย่างนี้นะครับพอผมกดดันปั๊บ จะเห็นผมได้เอกสารสองหน้าแล้วเห็นไหมครับ ทีนี้พอเรากดปุ่ม save นะครับดูนะครับนี่ผมได้สองหน้านะ มีหน้าหนึ่งกับหน้าสองเห็นไหมครับหนึ่งกับสองละนะครับ พอเรากดปุ่ม save ปั๊บนะครับ เขาจะ automatic save ให้เนี่ยครับ ผมได้ไฟล์ขึ้นมาทันทีเลยเห็นไหมครับ ไปไหนแล้ว แป๊บ ได้ไฟล์ทันทีแล้วก็เป็นตัวนี้ครับ ไฟล์ชื่อนี้ แล้วก็ automatic เป็น พี ดี เอฟ เลยครับ โดยที่ผมถ้าผมเปิดนะ ก็คือรูปถ่ายเมื่อกี้เห็นไหมครับสองหน้าต่อกันได้ไฟล์มาเรียบร้อยเลย ไม่ต้องลงโปรแกรมอะไรเพิ่มเลยเสร็จเลยครับ ป้าเอ็มโอเคไหมครับอย่างนี้
โอเคค่ะ
อืมนะครับ อันนี้คือคือสิ่งที่ Google Drive ทำให้นะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวผม stop นะครับ stop อันนี้ก่อนแล้วก็ให้ทุกท่านได้ลองเล่นดู เดี๋ยวเราเล่นไปพร้อมๆกันทำใหม่ผม pause ก่อน ครับ เราลองเช็คจากตัวนี้ก่อนนะครับว่าในในกลุ่มที่เป็น Google ที่มันส่วนใหญ่จะลงมาให้พร้อมเครื่องครับ ที่เป็น Android นะครับ มีไหม ถ้าเป็น iOS คาดว่าต้องลงเองนะครับ ถ้าเป็น Apple ต้องลงเองงั้นวิธีลงก็คือเข้าไปที่ Play Store หรือว่า Apple Store นะครับ เข้าไปเลยครับ แล้วก็ลองพิมพ์คำว่า Google Drive นะครับ Google แล้วก็ Drive ครับนะครับ แล้วก็ลองเสิร์ชดูเนี่ยครับ โลโก้จะเป็นแบบนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมของผมเนี่ยมันขึ้นว่า install <coughs> นะครับ ก็คือแปลว่าผมติดตั้งเรียบร้อยแล้ว แต่ของพี่ๆถ้ายังไม่ได้ติดมันจะให้เราติดตั้งได้ก็สามารถกดเพื่อติดตั้งได้เลยครับ
กดเข้าไป Google Drive
ครับ ทีนี้ประเด็นคือดูนะครับ พอเราเข้า Google Drive นะครับ เดี๋ยวผมเข้าก่อนนะ พอเข้า Google Drive ถ้าติดตั้งแล้วมันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็กดเข้าไปเลยครับ พอเข้าไปแล้วนะครับ สังเกตที่มุมบนขวาตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้มุมขวาตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยจะเป็นตัวบอกว่าณตอนนี้พี่ล็อกอินด้วย user อะไร พี่ใช้ Gmail account ไหนอยู่ว่าอย่างนั้นดีกว่า ล็อกอิน user อะไรอย่างผมกดเนี่ย ผมมี Gmail เต็มเลยเห็นไหมครับ ผมมีทั้งของเพื่อนของอะไรเต็มเลยเนี่ย เพราะผมเล่นเกมด้วยนะครับ ก็จะมี Gmail คนนู้นคนนี้ฝากมาเงี้ยงั้น Gmail ผมมีประมาณสิบกว่าตัว งั้นเราต้องให้มั่นใจว่านี่คือ Gmail ของเรานะ เห็นไหมครับ ทันไหมครับ เอาใหม่นะ ที่มุมบนขวานะครับ จะมีรูปเล็กๆของเราอยู่นะครับ ถ้าหากว่าพี่ไม่เคยใส่รูป มันจะขึ้นเป็นตัวอักษรแทน ตัวอักษรชื่อเราเช่นตัว A ตัว T เป็นชื่อของชื่อเรานี่แหละครับนะครับ ลองแตะที่ตัวอักษรตรงรูปตรงนั้นดู เราจะเห็นว่าตอนนี้นะครับ ใช้บัญชี Gmail ตัวไหนอยู่ล่าสุดนะครับ แล้วก็มีบัญชี Gmail ตัวไหนให้เราเลือกใช้ได้มาก เราสามารถเปลี่ยนบัญชีได้ ข้างล่างเนี่ยครับคือที่เราเปลี่ยนบัญชีได้นะครับอ่ะผมก็ใช้ตัวนี้ถูกต้องแล้วนะครับ แล้วเราก็โหลดมา ทีนี้พอโหลดปั๊บเนี่ย ถ้าหากว่าเป็นเป็นผมลองเอาบัญชีใหม่ก็ได้ ผมลองดูเอาตัวนี้นะตัวนี้จะน่าจะไม่มีอะไรนะครับ บัญชีนี้เนี่ยไม่มีอะไรเลย ก็จะมีแค่รูปรูปเดียวครับ getting start งั้นถ้าเราจะต้องการจะลองถ่ายรูปนะครับ ก็กดที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ครับ กดที่เครื่องหมายบวกกดเลยครับ กดเสร็จนะครับ มันจะมีคำว่าสแกนนะครับ เราก็เลือกคำว่าสแกนเลยครับ แล้วก็ลองดูว่าจะถ่ายเอกสารอะไรนะครับอลองหาเอกสารมาดูครับ เช่นเอกสารตัวนี้ ผมเปลี่ยนเป็นตารางก็ได้ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
กดเครื่องหมายบวกมันมีคำว่าโฟลเดอร์อัปโหลดใช้กล้อง
ใช้กล้องกดใช้กล้องครับ
Google เอกสาร
กดใช้กล้องเลยอะไรนะครับ ใช้กล้องใช้กล้องครับใช้กล้อง
โอเค ได้ต้องการจะถึงกล้อง โอเค
อนุญาตครับอ่า
แล้วถ่าย นี้แล้วก็ถ่ายรูปเอกสาร
นะถ่ายเอกสารเลยครับผมถ่ายแล้วเห็นไหมครับ คืออย่างนี้ผมถือผมถือให้ติดนิ้วผมก็ได้ผมก็ถ่ายมาแล้วก็พอกดเครื่องหมายถูกเนี่ยครับ ถ้าเอกสารไม่เต็มอย่าเพิ่งตกใจนะครับ ถ้าเอกสารในขาดขาดอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งตกใจนะครับ ไม่เป็นไร กดที่คำกดที่รูปมุมล่างขวาที่เป็นตัวเหมือนคำว่า crop อะครับ เห็นไหมครับ เราจะสามารถ crop เอกสารเราใหม่ได้ว่าจะให้มันอยู่ตรงไหนมั่ง เช่นเราตีตารางแบบนี้ ผมนี่ผมขยับใหม่นะครับ เราดูหน้าจอผมนะ ผมขยับแล้วครับ ผมต้องการเอกสารขอบเขตแค่นี้ นะครับ ถ้าเราถ่ายเบี้ยวเราก็ตั้งกรอบให้มันตรงๆได้ครับ พอโอเคปั๊บเราก็กดปุ่ม done ผมจะได้ตารางมาเลยอย่างเงี้ยครับ ผมรอครับ ตอนนี้พี่ๆลองทำดูนะครับ
เออจานมันไม่ไปหน้าที่ให้ crop อะไรเลยจ้ะเพราะว่าไปถ่ายรูปกล่องกล่องหนึ่งขึ้นมา
ไม่ป้าไม่ต้องถ่ายที่เป็นเอกสารครับ
เออ
ที่เป็นเอกสารอยู่มีไหมครับ แล้วแล้วแล้วป้ามีมี มีอะไรอยู่ให้ทำได้ไหมเอ่ย
เอกสารที่